มีสามารถแบบให้น้องไปเข้าฉากแล้วมีแบบไอ้นี่ไหม
ด้วยค่ะด้วยถ้าใครติดต่อได้เลยค่ะมีทุกอย่างค่ะ
ด้วยติดต่อพี่ได้
ทำไม
มิวสิกวิดีโอไง
บริการให้ทุกอย่าง
มิวสิกวิดีโอไอ้ขุย
เพราะว่า เผื่อ MV เผื่ออะไรนะ
ขุย
ค่าตัวน้องคงแพงกว่าผมอะ
แล้วอะไรดีไหมหน้าตา
คนดีหน้ารอหน้ารอมันพี่วิลลี่เลยอะ
ไม่บอกหน้าหมาไอ้นี่หน้าหมา
แล้วดู
ลองสั่งดิ
Stop
เฮ้ยเฮ้ย
Stop Stop
นิ่งเลยอ่ะไหนนิ่งเลย
เฮ้ย ไม่
สั่งวันนี้นะ
ได้สั่ง
ไม่ได้สั่งมานะ
กูให้สั่งหมา
เอาไม่บอกล่ะไม่คือถ้าตอนนี้คิดอยู่ว่าเอ้ยถ้าเอาไปวันนี้สมมติถ้าโอนเลยอย่างเงี้ย ลดให้สัก100,000ได้ไหมเดี๋ยวโอนเลย
ตัวนี้ใช่ไหม
ไม่อันนี้จริงๆอะถ้าเปิดอะตัวก่อนหน้านี้ก็ได้
แล้วแม่อยู่ไหนแม่
คือแม่ตอนนี้อยู่ห้องแอร์แต่หมาเนี่ยต้องอยู่ห้องแอร์ก็เดี๋ยวเอาแม่ออกไว้ข้างนอก แล้วก็
เอาแม่อยู่ข้างนอก
เอาเดี๋ยวหมาตายนะหมาแพงนะ
เออหมาแพง
ถูกปะล่ะ
เออ เฮ้ย
เอาจูงเลยค่ะจูงไว้เลยค่ะจูงไว้เลย
แหวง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  ไปเลยแจ็คไป แจ็คไป
เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่เอาจริง
เออ
ดูความแข็งแรงของคุณเสนาหอยนะฮะ
เอามาใกล้ๆสิเอามาดมก่อน
ไอ้แจ็ค มึงยืนอยู่เฉยๆเลยอ่ะ มึงใจมึงทำด้วยอะไร หูยไอ้เล็ก ไอ้แจ็คมึงนี่นะไม่ได้เห็นใจกูเลยนะ โอ้ย โอเค
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แรงแรงเยอะไหว
ตอนนี้คุณป๊อปเขากำลังมาอาบน้ำหมาที่ฟาร์มนะครับ ก็ โดนทำโทษ
อย่างนี้
เล่นเกมทายผิดไม่รู้เรื่องหมาเลย เดี๋ยวกำลังอาบอยู่นะฮะแต่ก็แชมพูผมหมดไปขวดกว่าแล้วขวดใหญ่ด้วยธรรมดาอาบได้10 กว่าตัวนี่เขาอาบตัวเดียวเลย
โหตื่นเต้นมาก คือผมอะเห็นผ่านอินเทอร์เน็ตมาบ้างเห็นผ่าน Facebook พี่มาบ้างแต่ว่า ไม่นึกว่าตัวจริงจะใหญ่แบบนี้ไง
ค่ะ
แล้วก็ไม่นึกว่าผมจะได้มีโอกาสมาอาบน้ำ คือแรงเขาเยอะมากพี่แล้วมันแล้ว คือนึกถึงภาพตอนที่เราเลี้ยงอะมันก็แบบ มันก็ดูเกรงขามดีนะ แต่ว่าการดูแลมันก็ต้องแบบเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วยว่าดูแลหมาใหญ่ไม่เหมือนแบบหมาเล็กหรือหมาไซส์ปกติ เนาะ
นี่นี่โอ้ยนี่ดูขาดูขา
พี่ดูผมมั่งดิ
เอาช้อนก้นดิไม่เอาอุ้มอย่างนี้มันต้องช้อนก้นอย่างนี้มันครึ่งเดียว
รุ่นใหญ่แล้วผมเก๋าแหมพี่
เก๋าว่าต้องช้อนก้นเนี่ยเอากายอุ้มมาหน่อยเดี๋ยวเราจะให้สุดหล่อประจำฟาร์มเราอุ้มมา
สุดยอดครับ นี่น้องนี่น้องครับเดี๋ยวยืนให้ตัวเท่าๆกันนิดนึง นี่ตัวนี้ชื่ออะไรครับหมาชื่ออะไรครับ
หันหน้าหมาให้ดูหน้าคนไม่ดู
นี่ดูป้ายครับ
โอ้โห